คนวันเสาร์นะดวงของคุณ Wheel of Fortune อัศวินถือดาบรอข้อความจากใครหรือเปล่าจะมีคนส่งข้อความมาหาคุณนะไม่รู้ว่าคุณรอข้อความอะไรยังไงจากใคร10ไม้โอเค คิงถือถ้วย แล้วก็อัศวินถือเหรียญคิดว่านะคิดว่าน่าจะเป็นการรอข้อความจากใครบางคนแน่ๆนะหลายๆคนคนที่เกิดวันเสาร์น่าจะรอคอยข้อความจากใครบางคนอยู่และก็มีแนวโน้มว่าจะได้ข้อความนั้นด้วยนะคะ นะใครที่เป็นคนโสดอยู่เราเริ่มจากคนโสดก่อนเนาะคนที่เป็นคนโสดวันเสาร์นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่นอนถ้าคุณโสดอยู่แปลว่าอะไรคุณอาจจะได้เจอใครเข้ามาทักทายพูดคุยชิดแชทกับคุณผ่านทางออนไลน์บางคนเล่นแอปพลิเคชันคุณก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยสานสัมพันธ์นะหรือถ้าเกิดเราบอกเราเป็นคนไม่ชอบเล่นแอปพลิเคชันเรามีความแบบกลัวนะว่าคนที่เข้ามามันจะมีความไม่จริงจงจริงใจคุณก็จะเจอในออนไลน์นะเอาจริงแปลว่าถ้าเกิดคุณลงรูปในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน mutual friend หรือคนที่เป็นเพื่อนของคุณอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาทักทายพูดคุย say hello กับคุณ Happy New Year อะไรแบบนี้ก็ได้พอหลังจากที่มีการพูดคุยกันเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่ได้สานสัมพันธ์มากกว่านี้ก็ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นคนใหม่นะเอาจริงถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดอะมันจะเป็นคนที่อยู่ใน connection สังคมของคุณอยู่แล้วเพื่อนของเพื่อนหรือเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียของคุณอะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว follow กันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้มันจะได้มีโอกาสทักทายพูดคุยกันนะแล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันเป็นไปได้มากเลยนะแต่ว่ามันจะไม่ได้รีบร้อนนะคะแต่ว่าใน1เดือนนี้ความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยไปแต่คุณจะไม่เหงามันจะมีคนทักทายพูดคุยมาคุยกับคุณแน่นอนแต่ว่ามันอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนไม่ได้เห็นว่าเป็น energy ที่ไม่ดีแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันไปโฟกัสงานก่อนดีกว่างานเยอะงานยุ่งมีภาระความรับผิดชอบอาจจะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของความรักมีคนเข้ามาคุยคุณก็สามารถคุยทั่วไปได้เนาะคุยทั่วไปได้แต่ว่าอาจจะยังไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์คือคนโสดอะเอาจริงว่าไม่ได้เห็นว่าคุณรีบคุณเหมือนไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าแต่ถ้ามีคนคุยเข้ามาคุณเปิดใจคุยไหมอะคุณก็คุยได้ถ้าคนคนนั้นเขาโสดหรือว่าเป็นคนที่น่าสนใจประมาณนี้กับคนที่รอข้อความจากใครบางคนอย่างที่เปิ้ลบอกแปลว่ามันอาจจะมีบางคนเนาะที่แบบคุยหายคุยหายหรือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูแบบไปเรื่อยๆแบบเนี้ยบางคนมีคนคุยหรืออาจจะคุยแล้วหายไปแล้วก็แบบรอคอยให้เขาวนกลับมาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นความเนิบแบบนี้ค่ะความสัมพันธ์มันจะเหมือนเดิมแปลว่าใครรอข้อความมันจะมีข้อความทักมาแต่ความสัมพันธ์มันจะยังไม่คืบหน้านะมันก็จะเป็นการเหมือนคุยทักทายพูดคุยถ้าเราคาดหวังให้มันขยับมันอาจจะยังไม่ได้ขยับในช่วงนี้ แต่เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณกังวล มันอาจจะมีความแบบ เอ้ย อะไรอะ กลับมากลับไป กลับมากลับไป ซึ่งมันอาจจะหลายรอบจนคุณเซ็งแล้วก็ได้ แล้วคุณก็เลยแบบ อ่ะ ฉันทำใจแล้วว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็ปล่อยไปก่อน เดือนมกราคมก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณก็เลย อ่ะ งั้นไม่โฟกัส ไม่ซีเรียส คุยมาก็โอเค ก็คุยคุยไป อะไรประมาณเนี้ย เป็นไปได้เนอะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้ายังมีอยู่แล้วคุณกังวลว่าเขาจะหายไปเลยไหม ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมานะ แล้วก็แต่ว่ามันก็จะยังคง status แบบนี้นะคุยหายแล้วก็เนิบๆ อาจจะยังไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้พัฒนาไปไหนเท่าไหร่ เอาเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินก่อน มันก็คิดว่าน่าจะดีสำหรับคุณ บางคนตั้ง New Year Resolution กับตัวเองนะว่าเราจะทำอะไรบ้าง เดือนแรกก็จะเป็นเดือนที่ start น่าจะดีกับตัวคุณมากกว่า คนมีคู่ความสัมพันธ์ยังไปต่อค่ะ คุณยังรู้สึกว่าคุณต้องมีอะไรรับผิดชอบ มันยังมีภาระอะไรที่ต้องแบก แล้วเราก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินเหมือนกัน คนมีคู่มีแฟนแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเอองั้นเราก็ทำตามวินัยไปโฟกัสเรื่องงาน มีภาระอะไรที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะ บางคนภาระคือเรื่องงาน บางคนภาระคือเรื่องเงิน บางคนภาระคือลูกครอบครัวแฟน พ่อแม่เป็นไม่ได้ทั้งหมดเลย มันเหมือนเราต้องรับผิดชอบภาระนะคะ แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในช่วงจังหวะเวลานี้ด้วยเนอะ บางคนเปลี่ยนงาน บางคนเปลี่ยนที่อยู่ แล้วคุณก็ต้องมีการจัดการชีวิตของคุณ คุณก็เลยอาจจะโฟกัสในเรื่องของความรักน้อยลงไปไม่ได้ แต่ยังมีความรักอยู่ เพราะมีไพ่คิงถือถ้วยนะ เป็นไพ่คิงที่แบบเราใช้หัวใจในการขับเคลื่อนเนอะ เรายังมีความรักอยู่ เรายังรักคู่ของเราคู่ก็ยังรักเราอยู่ แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันด้วยความโอเค ไม่ได้เห็นว่าทะเลาะเบาะแว้งนะ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันก็คือเป็นเรื่องเดิมๆอ่ะ เป็นอะไรที่อาจจะยังแก้ไม่ได้ แล้วเราก็อาจจะอยู่ในภาวะเหมือนนิ่งๆ ไม่ได้เคลียร์ปัญหาได้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะ แต่ว่ามันไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณรอคอยคำตอบจากแฟน หรือคนรักว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วเขาต้องแก้ไขปัญหานะ ในกรณีที่มีปัญหา ก็ต้องบอกว่าคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารมาว่าจะเอายังไง แต่ถามว่าได้ข้อสรุปไหม ไม่นะ มันยังเป็นภาระอยู่ ไพ่10ไม้มันเป็นอะไรที่ต้องแบก คุณไม่ได้เลิกกันค่ะ คุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ถ้ามีปัญหามันอาจจะยังแก้ไม่ได้ ซึ่งปัญหาของแต่ละคนไม่เท่ากันเนอะ บางคนปัญหาเล็กๆน้อยๆ ลิ้นกับฟันก็คือเขาเป็นนิสัยยังไงเขาก็จะนิสัยอย่างนั้น คุณนิสัยยังไงคุณก็นิสัยอย่างนั้น มันก็อาจจะไม่ได้แก้ถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้สามารถแก้ไขได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ มันยังเป็นอัศวินเหรียญเนาะ มันยังเป็นอะไรที่แบบ มั่นคงไปเรื่อยๆ มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ และอารมณ์คุณก็อาจจะสวิงได้ เพราะว่าคุณอาจจะมีความแบบอยากได้ความชัดเจนอะ เมื่อไหร่จะตัดสินใจสักที เมื่อไหร่คุณจะเคาะสักที หรือคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณจะแก้ปัญหาที่มีอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ยังไง ถ้าคุณรอให้แฟนแก้ก็ต้องบอกว่าทำใจค่ะ เพราะว่ามันอาจจะยัง ไม่ได้แก้อะไรเยอะ แต่ถามว่ามันมีการสื่อสารพูดคุยกันได้ไหมได้ แต่ความชัดเจนมันจะยังไม่เกิด มันก็จะเนิบๆ เพราะฉะนั้น energy ของคนวันเสาร์เนี่ย เท่าที่เปิ้ลเห็น มันจะเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเกิดใครรอคอยข้อความ มันจะมีโอกาสที่จะมีคนติดต่อ ส่งสัญญาณ ส่งข้อความมา say hello พูดคุยนะ คนโสดนี่น่าจะโดดเด่นที่สุด เพราะมันจะมีการทักทายพูดคุย มีคนเข้ามาหยอด เข้ามาแจกขนมจีบ หรือเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณได้นะ แต่มันอยู่ที่คุณอย่างที่เปิ้ลบอกว่าคุณพร้อมจะสานสัมพันธ์ไหม หรือคุณจะคุยเป็นเพื่อนไปก่อนนะ แล้วก็ตัวเราเองอาจจะมีภาระความรับผิดชอบ หรือสนใจในเรื่องการงานการเงินซะมากกว่าในเรื่องของความรักมันอาจจะเข้ามาเองโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังก็ได้ พอเข้ามาคุณก็พูดคุยแล้วก็อาจจะไม่ได้คิดเยอะก็ได้ว่าเขามาจริงจังอะไรกับคุณ เพราะว่ามันเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว บอกเลยว่าเท่าที่เปิ้ลเห็นนะคนวันเสาร์น่าจะเป็นคนที่คุณเคยดิวเคยคุยเคยรู้จักอยู่แล้วมากกว่า ไม่ใช่คนใหม่ๆเท่าไหร่ ถ้าเป็นคนใหม่จะต้องเป็นแอปพลิเคชัน เป็นออนไลน์ เป็นเพื่อนแนะนำอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือ energy ของคนวันเสาร์ คนวันเสาร์จริงๆ ชีวิตก็โอเคนะ แต่ว่ามันเหมือนเราจะไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินจะมากกว่านะ คนมีคู่ก็โฟกัสงานเงิน ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ ก็ยังรักกันดีไปเรื่อยๆ ปัญหาถ้ามันยังมีก็ยังคาราคาซังอยู่ ยังไม่ได้แบบแก้ไข แต่ก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกนะไม่ได้หนักหนาถึงขั้นว่าแบบจะเป็นจะตายถ้าแก้ไม่ได้ในช่วงจังหวะเวลานี้อะไรประมาณนี้ คนโสดก็มีคนเข้ามาคุย คนคุยก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังไม่พัฒนาอะไรอย่างนี้เนาะ วันเสาร์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะไหมไหนใครเกิดวันเสาร์มาบอกหน่อยว่าเป็นคนโรแมนติกไหม คือคนวันเสาร์จะไม่ค่อยโรแมนติก จะเป็นคนแบบไม่ค่อย emotional มากอะไรเงี้ย แต่แฟนเรามากกว่าอาจจะ emotional ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดมีคู่ก็รักกันดีนะคะ ดูไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ โอเค นี่คือคนวันเสาร์นะคะ